จากวันแห่งการเริ่มต้น สู่วันสุดท้ายแห่งการจากลา คืนวันที่ผ่านพ้นคือประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ภารกิจจากการงาน ช่วยสร้างประสานความผูกพันให้แน่นแฟ้น จากคนที่ไม่เคยรู้จักกลับแปรเปลี่ยนเป็นคนสำคัญ ที่คอยจับมือกันสร้างสรรค์จนมาถึงวันที่พวกเราภาคภูมิใจ แต่เมื่อกาลเวลาหมุนไป ทุกสิ่งล้วนต้องเคลื่อนตาม แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่คือความทรงจำที่งดงามระหว่างเราชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสองขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งก้าวความสำเร็จเป็นก้าวที่ทรงคุณค่าแก่คนรุ่นหลัง เราขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละ และสิ่งเหล่านั้นจะอยู่ในใจพวกเราตลอดไป
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใคร หนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใคร หนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย
สวัสดีค่ะท่านผู้บริหารและคุณครูที่รักทุกคน เมื่อมาถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นเหมือนกันกับทุกปีที่ข้าราชการจะถึงเวลาที่จะต้องเกษียณอายุราชการ เนื่องจากการรับราชการมาถึง หกสิบ ปี ในปีนี้ก็เช่นเดียวกัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง ได้มีผู้ที่เกษียณอายุราชการ อีกปีหนึ่ง ซึ่งถือว่าเราได้สูญเสียบุคลากรที่มีค่ามากถึง สิบห้า ท่านในครั้งนี้นะคะ ท่านผู้บริหารทั้ง สิบห้า ท่านล้วนเป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่าและทำคุณูปการต่อการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง ในวันที่เพื่อนพี่น้องหลายท่านเคยได้รับการ คำปรึกษาหรือได้รับการดูแลมาโดยตลอดนั้น บัดนี้ได้สูญสิ้นเวลาเหล่านั้นลงแล้ว ท่านผู้บริหารทั้ง สิบห้า ท่านจะต้องเดินทางในเส้นทางที่ นอกเหนือจากการรับราชการ หลายๆท่านก็ยังมีสุขภาพที่ดี และดิฉันหวังว่าทุกๆท่านก็จะมีสุขภาพที่ดีเช่นนี้ตลอดไป ในวาระที่จะพ้นจากราชการด้วยเหตุของการเกษียณอายุราชการ ดิฉันขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวของท่านมีความสุขความเจริญมีสุขภาพที่แข็งแรง
จะอยู่ในใจพวกเราตลอดไป
และทำประโยชน์ต่อการศึกษาในโอกาสอันควรต่อไปค่ะ
ผ่านวัน ผ่านปีด้วยความมุ่งมั่น อดทนบากบั่น ชื่อนั้นควรค่าเชิดชู ศิษย์บางคน ไม่เคยเห็นบุญคุณครู ซ้ำเหยียดหยามลบหลู่ ครูก็ยังอดทน
อยู่กับงานด้านบริหารสถานศึกษา เติบโตมาตามกฎกำหนดหมาย มีเหนื่อยบ้างท้อบ้างในบางราย มิเคยหน่ายข้องขัดงานพัฒนา สร้างผลงานวิชาการไว้สวยหรู บริหารครูบ้านวัดจัดเหมาะสม สร้างบวรได้ลงตัวน่าภิรมย์ ขอชื่นชมผู้บริหารท่านทุกคน ครบกำหนดการเวลาต้องลาแล้ว จำนันแจวคืนเรือพายไว้ส่งต่อ ให้รุ่นหลังที่ไฟยังแรงดีพอ สร้างเสริมต่ออุดมการณ์งานพัฒนา ขออำนวยอวยชัยให้ท่านสุข ทุกทุกท่านจงประสบครบทุกหมาย สุขภาพให้แข็งแรงทั้งใจกาย สิ่งสุดท้ายให้โชคดีมีชัยเอ่ย
ดวงใจไม่เคยมืดมน แต่ต่อจากนี้ เรื่องงานที่เคยกังวล ภาระทุกวันเวียนวน ปล่อยวางปล่อยวางวางพา เฮ Mm-hmm.